ว่าสิมาซื้อข้าวเห็นเห็ดแล้วก็เลยย่างเบิ่งเห็ดซะก่อนเนาะค่ะ มึงเนี่ยคันบ่ย่างเบิ่งมันก็สิ อันซุมใหญ่ก็สิอมน้ำคักค่ะมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย พอเอาได้อยู่ค่ะขอนนี่ มึงดูพุ่น พุ่นนะ ข้างในพอคันได้เข้าไปเบิ่ง มึงเนี่ยจ้ะ มึงเนี่ย พุ่น แม่นหมด
สวัสดีค่ะ
อันพากันอันนั้นมาซื้อข้าวสามสาว
ซื้อเขาให้เก็บเห็ดสิ
<laughs> วันนี้ก็เลยมาเห็นเห็ดพี่น้องค่ะ
นี่
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยบางยายแบบกำลังขึ้นอ่ะอุ้ยอุ้ยขอสกินเมื่อนี่ขอสกินเห็ดหูหนูไปย้ำ
มื้อนั้นเขาได้แปรเกือบเคิงตา
อยู่ใส่
อยู่ต้นทางบุญบ่อึดปลาสุมนี่
เห็ด หูหนูเหรอ
เออ
อยากกินอยู่ผัดใส่ขิง
หลายก็ดอกอยู่ป่าเรานี่ ลืมเปิดแฟลช
มาน่ากิน
มีแต่ดอกยังไง
นี่
หูช้างหูช้าง
เออ ไม่ห้าอย่างไม่เห็น
นั่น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 อันนั้นก็
บอกว่ามันหน่อยโพดดิ
ว่าเป็นอย่างเขาที่ปิดรถไปได้ เดี๋ยวขอภาพสวยๆหน่อยสิหูช้าง
เก็บแม้เก็บโอ้มันหน่อยโพดเลยเฮ้ยแบกค้อนขึ้นรถมาเฮ้ย
เอามาถือกล้องสิปิดดักรถ เอ้ยหูช้างหูช้างพี่น้องค่ะ ถือพี่จับพี่
มียำเนาะ
มีถุงมืออยู่ใต้ข้างล่างเลย ถ้างัดข้างล่างเป็นนะ
ถุงมืออย่าง
ถุงมือใส่อัน
มันก็ดีอยู่เด้อ
แฉะอะ
แฉะอีหลี เฮ้ยงามว่ะ พับไปขิงน้ำมึง นี่มันหน่อยโพดกับจงมันหน่อยแน่ เอาอยู่ก็ยังขั้นในหอดคิวใจเย็นๆได้ไหมเฮ้ย อยู่กันสองคน
คือผู้ดีสิเอาสิเอานะมึงเตะ
ไปไปไป
ข้างล่างก็มีนะ
หืมจงมันไว้แน่นี่มันพอทันใหญ่ค่ะ
อู้ยังกับตัวเองจะกลับมา
คุณขอนหนึ่ง
เอา เดี๋ยวเราก็กลับมายายตา ไว้ขวานนี่ขวานนี่
โอเค อ้าวถุงมือบ่
เอา
มันแฉะ
พี่หันเอาผู้ซุ้มหนาวเป็น
บ่ บอกมาข่อยสิยัดเข้าไป
เอาบ่เอาถุงนี้ด้วย
ไม่ค่อย
กำลังปั่นถุงมือกันพี่น้องค่ะ
บัวคนละขาเอาไปหยัง
ฉันอุ้ม
อยู่บ้านก็มีแต่ว่าบ่เอานะว่ามันเกะกะ
ฉัน
มีแค่กดติดกดนี่เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งต่อนั่นแล้วตอนล่มนั่นแม่นอยู่ย้ายเขาไปเบิ่งต้นนี้
แต่ต่อสูงบ่มีอ่ะ
ฝรั่งก็สิงงเลยเนาะมันเฮ็ดหยังกันวะ
อยู่แบบมันแบบอยู่ข้างล่างอะเนาะ
อือ
อยู่แบบเนี่ย ข้างล่างแก บ่อยากจับมันแฉะ
เอาหัวดีเถอะวะ อิหยังล่ะไปแม่ไปหาเลาพุ่น ไป
ปิดจั่งใด
บอกอยู่มันไงนี่แต่ยังว่ามามือนั่น บ่ได้ไปหลาย
หาพี่ก้อนเอากล้องมา
นั่นน่ะ
พี่
โอ๊ะโอ๊ะ
เอาเลยไปนี่
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย อุ้ยแกอุ้ยทำมีพวกกินนะ
นี่พากันไปเก็บมาทางพี่ก้อนคุณซุ้มหนึงอยู่หันมาเอาซุ้มนี้ก่อน
เปิดนี่เอาก็ แล้วจะเก็บอะไรหน่อยๆเก็บเอง
ค่อยใส่ถุงมือสิ ค่อยถุงมือก็เปียกอ่ะ
ตะกร้า
มีอีกไหม
แล้วเขาไม่สามดอก
เบิ่งแน่พี่น้องค่ะเบิ่งแน่กำลังงามๆเลยจ้ะมาแม่มุนเขามาเก็บแม่เดี๋ยวจะได้อ้อมไปตั้งปุ่นน้ำ โอ้ไม่ดิด <laughs> ไม่อันนี้จกตาจ้ะอุ้ยเบิ่งในก่อนนี่กำลังงามๆเลยเบิ่ง
ใส่ใส่ใส่เอาไปเฮ้ยรักไปเอาไปให้ฉันมา
นี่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 
ฉันเองฉัน
นี่ตะปุติปิเลยเนี่ย
เด็กหน่อย
<laughs> โอ้ย
เขาสิอายเขาเว้ย
บอ เขาบ่มาสนใจมีแต่ว่าอันเขาอยากเบิ่งซ้ำว่าเฮาเฮ็ดหยัง พวกเธอเฮ็ดหยังว่าซั่น
เอ้ยพอดีกินเลยเนี่ย
พอดีกินเลยค่ะ
นี่แหละชอบแบบนี้แหละ
ต้มยำคะน้าเหมือนแรง
นางเบิ่งเบิ่งเบิ่งตุ้มนี่เบิ่งตุ้มนี่
เอาเดี๋ยวเอาตุ่มนี้ให้ก่อนนะแม่ไล่ไปที่ละสเต็ปเลยเฮ้ย
จากเจ๊ตามักโดดจนว่าผู้จังหนึงเพิ่นว่า โดดหน้าโดดหลังอยู่หั่นละข่อยวินว่าซั่นน่ะโอ้ยแต่ข่อยผู้เก็บข่อยก็ยังวิน
นี่ไง มีคนมาเก็บไปก่อนแล้วบ่เนี่ยเจ้าบ่
แม่น
อุ้ย
ข่อยนี่ล่ะ
ธรรมดา รักของเธอเลยเฮ้ย
ท่านเอาเกี้ยงๆแน่นั่นเออไม่แทงข่อย
น้อยไปนิดนึงนะ น้อยไปนิดนึงอ่ะ
ไปนี่บอลมางามบ่เอา
เออ คือว่า
เลือก
อันนี้ก็งามเด้เนี่ย
ไหนคุณถ้าคุณบ่เลือกเอา ใส่แรงงานแท้
<laughs> ไม่โดนๆมีเวลาใส่เที่ยหนึงต้องใส่มันคุ้มเนาะพี่น้อง ไปบอกนางบ่อยากมีเวลา
เสร็จละโน้ ถุงมือมา
เอาดึงเอาดึงเอา เอาผู้ขาที่เป็นคนถือกล้องมาเนี่ย มีคนเก็บให้แล้วญาติถุงมือกัน นี่พี่น้องค่ะ
มันเย็นแท้ อากาศเย็นแท้
มือเนี่ย
จะหนาวแล้วหนาว
โอ้ยว่ากันขี่หนาวเป็น
บ่มันเย็นเออวะ
แม่ อ่ะระวังระวัง
มันเย็นมือนี่นะ
ต้องเอาถุงมือน่ะคือจั่งไอ้ลักใส่แล้วก็มาใส่ถุงมือนี่อีกเที่ยหนึ่ง มึงแน่พี่น้องค่ะ หูช้างหูช้างจ้า น้องๆก็มีแต่ผู้หนาวเป็นๆซะละ มึงแน่ค่ะ โอ๊ยเฮียบึ้ง
พอกันแหละ
เฮียใส่อีกเอากระต่ายหยับมาพี่บึ้ง เอากระต่ายหยับมาลัก นั่นดอกหนึ่งเขาลอย
ถุง
หูช้าง
เดี๋ยวก่อนหาหมู่ก่อน
โอ้ยหนาวพอดว่ะ เอา จะพามาคิดฮอดข่อยตอนนี้เราค่อยบอกว่า
ไม่เอาบ่นี่ เป็นอะ เป็นหยัง
เป็นหยังล่ะ ตะเลิดตะลือ
อ้าวเละ
ทะเลก็บ่ต้องเอา บ่อึดดอกนะ
ถ้าเอา
เห็ดหูหนูกับหญ้าคือกัน
<laughs> ก็ใบไม้สีเดียวกัน
เออ ไม่อันเดียวกันเลย พอไม่หรอก
<laughs> บูเข้าไปผู้เดียว บ่ออกบ่ได้บาดนี้ คักบ่เจ้า โอ้
อันน้อยๆมันแค่นี้
มาพี่น้องค่ะมาต่อยออกเห็ด
ก่อนหนึ่ง ย่างมาคนเดียว สาวๆเขาบ่มานำ
โอ้โห เห็ดแตกแม่จ้ะ โอ้ยต่อยลงมาถึกต่อ ถึกต้นมัน ไงงามหลาย ไม่ให้ต่อยได้ไงบ้างแน่จ้ะ งามงาม พวงหนึ่งเนาะ แกงอิ่มบ่เด้อผู้หนึ่งนี่ นี่ เดี๋ยวสิไปอ้างเด็กน้อยซุ้มนั่นโอ้ยนี่ซุ้มหนึ่ง ได้พอแกงแล้วเด้อจ้าได้หลายแล้ว เนี่ย พูดน่ะตกลงมาแตกสิได้ เบิ่งเห็ดหูหนูบาด มาแต่น้ำซุปมันอะกินเห็ดดีๆ มีจุ่มหนึ่ง อึบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้หยังบ่ทันบ่ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ตุปุติปิเลยจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆ เลย เบิ่งแน่ค่ะ เอาได้แต่ซุมเอาได้นี่แหละ โอ้ย เว้าผิด เอาได้ เอาแต่ซุมเอาได้นี่แหละ ว่าสิว่า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่ ยังน้อยๆ อยู่ค่ะ มันก็ขึ้นใหม่ๆ เลยจ้า พี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ เดี๋ยว ต้นไม้ต้นบักใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งแน่ กำลังขึ้นใหม่ๆ เลยค่ะ โอ้ย สิได้เก็บอีกโดนจ้า เบิ่งก่อนนี่ มื้อนี้ฝนรินเด้อค่ะ อันจั่งซี้เอาไว้ก็สิอมน้ำเด้อนี่ เบิ่งแน่ งามๆ พวงมางาม เบิ่งก็ดูซุมนี่ โอ้ย เบิ่งแน่ ตุปุติปิกำลังขึ้นค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังขึ้นจ้ะ เบิ่งแน่ หั่น เห็นบ่ ขึ้นมาซะแน่ก็อมน้ำแล้วเด้ หั่น ค่ะ แม่นหมดนี่ พุ้น พุ้น ไปฮอดพุ้น เดี๋ยว เดี๋ยว เฮาต้องมาจอบอีก เต็มเลยจ้ะ ย่างไปย่างมามันสิได้บ่นี่พี่น้องค่ะ คือเป็นตาอมน้ำคักแท้อีพ่ออีแม่ โอ้ย โอ้ย อยู่ใต้ขอน โอ้ ได้ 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 ว่าอยู่ใต้ขอน มันพลิกขอนทับเห็ดตะของ โอ้ย จะแม่นโพดโพ โอ้ย อมน้ำคักหลายพี่น้องค่ะ อันนี้ได้ค่ะ พี่น้องจ้ะ กำลังขึ้นจ้ะ มึงเนี่ย กำลังขึ้น มึงเนี่ย น้อยๆ ตะปุตะปิเลย กำลังขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจั่งมาเก็บนี่ เต็มเลยจ้ะ น้อยๆ นี่ มึงเนี่ย มึงเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นนั้นก่อนเอา ไว้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ สิขยายให้เบิ่ง พุ้น พุ้น พุ้นกำลังดอกน้อยๆ เต็มเลยค่ะ เสร็จโจร เฮามาต่อยปีกายนี่เนาะค่ะเนาะ เฮามาต่อยปีกายที่มาต่อยกับบักหำ บักหำไห้มันตกใส่หน้า เฮ้ย กำลังงามพี่น้องค่ะ อดใจรอสักนิด เดี๋ยวจะพามาต่อยอีกนะคะ พี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งแหน่ กำลังขึ้นน้อยๆ ตะปุตะปิจ้ะ แหน่ แหน่ โอ้ย งุ่นเห็นไหม คันนะ บ่มีคนมาเอาก่อนเฮาเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งได้เลยพี่น้องค่ะ ว่าไง แม่นหมดเลยจ้ะ แม่นหมดเลย อุ้ย สะอ่อนงนใหญ่ๆซะ แม่นไง อันนี้เอาได้ ผัดแซ่บคันซ้ำนี่ เดี๋ยวเฮาจั่งกลับมาเอาเนาะค่ะเนาะ มึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ คันใหญ่นี่เฮ็ดหมด แม่นหมดตุปุติปิเลยจ้ะ ว่าสิมาซื้อข้าวเห็นเห็ดแล้วก็เลยย่างเบิ่งเห็ดซะก่อนเนาะค่ะ มึงเนี่ย คันบ่ย่างเบิ่งมันก็สิ อันซุมใหญ่ก็สิอมน้ำคักค่ะ มึงเนี่ย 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 พอเอาได้อยู่ค่ะ ขอนนี่ มึงดู พุ้น พุ้นนะ ข้างในบ่ทันได้เข้าไปเบิ่ง มึงเนี่ยจ้ะ มึงเนี่ย พุ้น แม่นหมดจ้ะ ใช่หมดเลยจ้า เก็บกันเลยจ้ะ พอผัดดีๆนี่พี่น้องค่ะ ดอกน้อยๆเฮาก็บ่ไปเอา บ่ไปซูนเนาะ จั่งซี้น้อยๆอยู่เฮาก็บ่ซูน นี่ นี่กำลังสิขึ้นนี่ หาหม่องตั้งกะต่ากัน โทรเอาสองหญิงนั่นขับรถนำมา ขับรถกลับขึ้นมาฮับ ซั่นดอกว่า พ้อเห็ดแล้ว ซั่นดอก นี่ค่ะ สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ นี่ นี่ค่ะ ไม่พูดมากมันเจ็บคอเนาะค่ะนะ เว้าหลายยายห้างมันเจ็บคอ อุ้ย ต้มยำกะแซ่บ ผัดน้ำมันหอยกะแซ่บเด้อค่ะ ซ้ำนี่ ดอกน้อยเราก็จะไม่เก็บนะคะ นี่ค่ะ เฮ้ย ขอนนี่ก็สิได้เคิ่งตา อีหยังเกาะ เออ ให้มันได้เทิงรถละ อันขี้หนาว หลายอยู่หน่วยได้แกงหม้อบักใหญ่พุ่นอ้ายไอ้แม่ลูกข่อยเหียโอ้ยใช่ล่ะ ว่าคัน งามกำลังงามๆเลย ถ้าได้ไปเบิ่งป้ายขอนอยู่ป้ายนั่นอยู่เบิ่งดู มันมีบ่สนกันซั่นดอก บ่มีดอกเด้ เอ้ยบ่มีดอกอะเก็บเอานี่แหละแต่มันมีนี่แหละ ขอนก็เคยมีอยู่นะ อันนี้พอเอาค่ะ
ดอกคือเพิ่นมาน้อยมาหมอยดีแท้
น้อย กำลังมันก็ขึ้นว่ะ เนี่ย พอนะต้มยำแซ่บๆนี่ลุมิลิ ไปค่ะไปเบิ่ง ขอนพุ่นต่อ บางทีมีตื้มกันห้วย ได้แกงบอนบักไงหนึ่งแล้วเด้อกับซุ้มได้ว่าหั่นน่ะ มีไหมวึง เฮามาปีกายนี่บ่ทันกวางหรือบ่ทันหยังบุ จัก <laughs> หอยข้าเจ้าอ่ะนะเอาเต็มอยู่ เดี๋ยวเบิ่งกันมีบ่ เอออุ้ยว่ามีขี้กระขาง เนี่ย พูดนะ
จอบเอาแล้ว
เขาจอบเอานี่แหละเขาพอไว้ใหญ่ก็นี่ชุมนั่น พูดอะ
อ๋อมาจอบเอาเด้อเจ้ายาย
พุ่นพุ่นแม่นเหมิดพวกเนี้ย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อชุมมาหันทางใหญ่ก็นี่อยู่เด้
เห็นแต่อยู่นี่เขาเล็กๆอยู่นี่
ขาแรกๆอยู่ติ
แต่ว่าบ่แม่นดอก หาให้บ่กินเฮ็ดมันตากไป
แม่นนางเห็ดต่อไปกะเห็ดนางลมเห็ดหูหนูติ เอาไปนี่กะ เห็ดหูหนูแหละ ห่วย ห่วย มึงเนี่ยตะมาดอกใหญ่แท้บ้านี่ อุ้ย เดี๋ยวจับกล้องดีๆก็ นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย เอ้าคือขายาวแท้มันเป็นหยังเป็นตะแบกเมียบ้านบ่ <laughs> เป็นเงาเลยแต่เบิ่งโอ้ย มึงไงขามันเฉพาะ นี่ ขา กำลังมางามค่ะ โอ้ยกล้องกับคนก็ไปคนละทางเนาะ มึงเนี่ย ไปแกงหม้อหนึ่งแล้วจ้ากับอยู่ในรถอีกห่วยหม้อบักใหญ่เด้อค่ะเด้อ
แม่ไปหาซื้อของผม
เออสิเมียแล้วดิ เบิ่งได้พี่น้องค่ะ รวมเห็ดก่อน ว่าน ได้หลายอยู่เด้อค่ะเด้อได้แกงหม้อปักใหญ่จ้ามีแต่งามๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเก็บอันซุมมาพ้อไว้นะคะเนาะพ้อกัน คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ